อย่ายุกยิกอย่ายุกยิกอย่าหันหน้าไปพุ่นไปพี่ หันมาเบิ่งแต่เจ้าของนี่นะ สนใจเจ้าของหลายๆ ไปสนใจผู้อื่นหลาย เจ้าของดีแล้วจึงไปหา เบิ่งผู้อื่น คันเจ้าของบ่ทันได้ดีก็ ปรับปรุงเจ้าของ แก้ไขเจ้าของอยู่นี่ล่ะ แนวใดว่ามันดีขึ้น ตรวจตาเบิ่งเจ้าของเบิ่ง มีความรู้เพิ่มขึ้นไป มี คุณธรรมมีความ ขยันเพิ่มขึ้นไป นี่มันมีแต่ค้าน มีการใฝ่เรียนรู้ไปสอเบิ่งเจ้าของ เสาะหาเบิ่งเจ้าของเบิ่งเจ้าของดีๆถ้ามันบ่ทันได้มีก็ปรับปรุงพัฒนาปรับปรุงอยู่นี่ล่ะ บ่ทันได้เบิ่งผู้อื่นก็ได้ดอกช่วงเนี้ย ส่วนมากมันถึงอยากเบิ่งผู้อื่น เบิ่งอยู่ใกล้แล้วก็บ่แล้วอยากไปเบิ่งไกลๆ เบิ่งในห้องก็บ่แล้วอยากไปเบิ่งนอกห้อง อยู่บ้านตัว ก็เบิ่งบ่แล้วก็ยังอยากไปเบิ่งมัน พ้นแพงบ้านใดพุ่นเด้ ส่องหากัน สอดใส่หาประกาศหา หากันทางเพจหากันทางหยังหากัน เสาะใส่หากัน อยากเห็นกันอยากรู้กันอยากเห็นความเคลื่อนไหวของกันและกัน ที่จริงเจ้าของก็บ่ทันได้ว่าสิวิเศษมาไสบ่ทันได้ มีอิหยังนำเขาอยู่ก็บ่จักอัน พัฒนาเจ้าของขึ้นถึงอยากไปหาเบิ่งผู้อื่นไปทางอื่นบุญ เสียเวลาดึงออกไป แต่ละวิชาแต่ละความรู้แต่ละเว้นแต่ละมื้อ เรียนอีหยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่ ทันได้รู้ได้เห็นก็อยากไปหาเบิ่งทางอื่นจั่งซั้น นี่ก็ บ่ถูกทางแล้วนี่ ออกนอกทางไปเรื่อย คันออกนอกทางมันก็ไปไกลไปเที่ยวทางเบื้องเหิงหลายเลยสิค่ำแล้วบัดนี้ จักสิโง่มาบัดใดล่ะเนี่ย เบื้องไปเรื่อยเบื้องไปเรื่อย เมานำพวกว่าแล้วสิสาคำทางมันปะ แนวเป็นสาระ ก็ว่าบ่เป็นสาระแนวบ่เป็นสาระก็เอามาเป็นสาระ แนวเป็นสาระก็คือการเรียนการรู้การ พัฒนาตัวตนขึ้น นี่ควรที่เห็นเป็นสาระ ผัดโบพากันเอามา เน้นหนักบ่มาให้ความสำคัญมัน แนวบ่เป็นสาระผัดเอามาเป็นสาระ หวานเฟียดแต่เช้าเท่าค่ำมับผู้ใดขาดโรงเรียนเล่นเฟียดอยู่หั่นน่ะ พ้อกันตลอดอีเขียว แนวบ่เป็นสาระละเอาจริงเอาจังจังซั่นล่ะ ยกตัวอย่าง แนวอื่นก็คือกันนั่นละแนวใดบ่เป็นสาระในช่วงนี้ช่วงวัยของเฮาเนี่ย หาสาระบ่พอ คันเป็นแนวนี้ หาเอาเรื่องไร้สาระมาเป็นสาระ โศกันอยู่เบิดมื้อจักมันคุยกันยังมันยุ่มบ่ยิบ เรื่องบ่เป็นสาระ เรื่องแนวมันเป็นสาระแนวเป็นการพัฒนาบ่เอามาหันเป็นสาระจังซี่ นี่ล่ะ ผิดทาง หมานี่ก็ย่างไกลไปไกลมาอยู่ พากันเบิ่งพากันตรวจตาเจ้าของอยู่เรื่อยๆ จักหน่อยก็มีผู้นั้นผู้นี้มา เบิ่งมาแย่ง เขามาเบิ่งมาศึกษา ติดต่อมาขอเบิ่งมาขอซอยเหลือมา เขาเจ้า หาสิ่งที่เป็นดีๆมีประโยชน์มีสาระมาให้ ซื้อหนังสืออีหยังโอลิมปิกบ่ โครงการคณิตวิทยาศาสตร์โอลิมปิกมาให้ทดสอบมาให้ทดลอง ก็สิให้ครูพาแปลพา บางอย่างมันยังเป็นภาษาไทยก็ใครอยู่คันเป็นภาษาอังกฤษระดับโลกก็ ดีคือกันได้รู้จักเฮ็ด โจทย์คณิตวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษออกไป ขยับขึ้นไปบุญแนวมันยาก อยากแก้ปัญหาอยากเห็นอยากรู้ เสาะแสแสวงหาแนวจังซั่นมันไคอยู่ อันแนวบ่เป็น ก้าวเป็นแก้ว อันผู้บ่าวผู้หยังอันน้ำบ้านหมดน่ะนะซุ่มตดเอาน้ำดากหมายังดีกว่าอยู่นั่นก็ หาแซ่ทรายใส่เขาเถอะเว้ย อีหยังหมู่บ้านเพิ่นก็มาบอกว่าอย่าไปนั่งสมาธิอีหยังเพิ่นผู้บ่าวไปผู้นี้เพิ่นบอกกัน มาเล่นมาเต้นรำกันดีกว่าเพิ่นว่าซั่นเด้ นี่ล่ะ อันซุ่มตดเอาอยู่ดากหมาได้ดีกว่านี้ เนี่ยซุ่มบ่เป็นสาระหยัง มันก็สิมาหาดอกเอาแต่เด็กน้อย ผู้สาวส่ำน้อยนำโรงเรียนนี่ล่ะไปเรียนนำ ผู้ใดบ่ทันเขาก็ไปเป็นเหยื่อเขาเห่อเหิมไปบ่จักหักห้ามใจก็แล่นหาเขา พวกทหารมา ก็ไปคุยกัน โรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่เป็นจังซั่นจังซี่อีนั่นอีนี่ ผู้ใด เคี้ยวผู้ใดบ่เคี้ยวเขาก็เว้าพื้นกันเสียชื่อมาเบิด เสียหน้าฮอดพ่อฮอดแม่พุ่นน่ะไป อันแนวบ่เป็นสาระนี่บ่แม่นว่าบ่มีโทษเด้มีโทษคือกัน แนวเป็นสาระนี่ก็บ่แม่นบ่มีประโยชน์มีประโยชน์คือกัน นำไปเข้าสู่หันสู่นี่สู่ ระดับการศึกษาที่สูงขึ้นพัฒนาตัวตนขึ้นไป นี่ก็เป็นทั้งโทษเป็นทั้งประโยชน์แนวใดมันสิเลือกเอา เฮาสิเลือกเอา สิเอาอันสาระหรือเอาไร้สาระ ส่วนมากมันก็บ่พากันคิดล่ะเฮ็ดก็เฮ็ดไปตามกระเยิมเจ้าของมักแนวใดก็เฮ็ดไปแนวนั้น นี่ขาดการยั้งคิดขาดการยับยั้ง ชั่งคิด ยับยั้งแล้วก็ชั่งคิดอีกเป็นคนช่างคิดชั่งคิดบ่แม่นคิดฟุ้งซ่านเด้ ซุ่มคิดแบบบ่มีสติก็คิดไปคิดมาอยู่ผู้เดียวบ่ปากบ่เว้าเป็นบ้าซ้ำ อันนั้นมัน คิดหลายโพดนะ เราต้องพิจารณารู้จักคิดพิจารณาคิดเพื่อพิจารณา แยกแยะออก คิดวิเคราะห์ เรื่องต่างๆออกมาเป็นซอยมาเป็นน้อยๆเรื่องใหญ่ๆแยกออกเป็นหมวดเป็นหมวดเป็นหัวข้อคือไม้แมปเนี่ย วิเคราะห์เรื่องสังเคราะห์ก็ หลายๆเรื่องมาร่วมกันก็คิดมาให้มันตกผลึกว่าเฮาควรสิเฮ็ดอีหยัง หน้าที่เฮาระดับเฮาส่ำนี่นี่ล่ะ เลือกเอาให้มันเป็นประโยชน์ มาพัฒนาตัวตนเจ้าของ เลือกเอาเรื่องที่มันเป็นสาระเนี่ย สังเคราะห์เอา เข้าห้องซะก่อนมื้อนี้